เมืองสายหลายประตูรอยพี่เดือดอง โอ้ โอ้ พี่ เมืองสายเกียรติธานี วีระพงษ์ยังเจมันวันไปรอแม่นอูลำ
จะว่าสิจบบ่เอา จะว่าบ่จบ
สีสมเด็จเด้อแก้วกำอาจสามารถเมืองจัตุ
เป็นหยังก็บ่จบ
อำเภอเมืองทั้งจันหา
จื้อบ่ได้
ร แต่ละงานบ่มีเว้น มาคอยเป็นกำลังใจ ไหลเข้าไปหลังห้างเธอมีของมาตอนฝาก ภาคภูมิใจแสนซาบซึ้ง แฟน เชียร์ตึงพอ ปายา จำจิตตาบ่ลืมในแถวโพใช้เคยไปลอง เขตอำเภอพ้นของเมืองว่าดีน้องขอคุณ พระคุณทานยังแม่นลายเออ เออ ว่าแต่ไปลำใส พี่น้องลังเดอลาย ลายอื่นมาใส่มาได้สวม ความภูมิใจ วีระพงษ์แฟนส่งมาบ่เคยแลง และกิ่งเชียงขวัญบ่เคยแห้ง นาง เชียร์กันแห้งแหงจนฟ้าแจ้งอยู่กับพี่ บ่ลืมน้อง บ่ลืมพี่ เมื่อไปทั้งอูเมาทวัดบุรีบ้านปุ่มเมา ยังคือเขาบ่เปลี่ยนไป เออ สี่พฤษภาพอกันอยู่หันเด้อ เอาไว้สมีสักวันเนาะครับเนี่ย
มึงเสียกูไป
นี่แหละพอว่าเขียน
โอ้ยจะไปล่ำเถอะ แต่โตจริงล่ำกับว่าโจบอยู่หันนะ
ขอกระเพาะเราไป
เขาแบ่งเขาแบ่งเวลา
เออมันเป็นขี้ข้านบ่แล้วมึงจือก่อนแล้วบ่ได้
รักกันต้องแบ่งเวลาให้กันคนหนุ่มคนแน่น
กางเกงที่ใช้ก็ใส่ยิง
ฟังแน่
ไม่หยังอ่ะ
คนหนุ่มคนแน่นก็หลายเนี่ยผู้เกิดมาในรุ่นเขาจะบริจาคบริวีกับนี่เขาต้องแบ่งขีดเส้นกลางว่าครึ่งหนึ่งให้คนวัยเดียวกัน
เลอ
และอีกคนหนึ่งให้วัยเด็กน้อย
เออ
ฝ้าวล่ำครึ่งหนึ่งตัดครึ่งแล้วครึ่งหนึ่งเอาไว้แต่พี่น้องเบิ้งรุ่นลูกรุ่นเต้าได้เบิ้งเต้ย
ที่คือมาฝ้าวรับเครื่องนึงอีกเครื่องนึงจื้อบ่ได้ว่า รับเรื่องหยังกับพ่อหมดแล้ว
ลำเลียงผาแดงได้ไง
ผาแดงนั่งไอ
ครับ
เจ้าผู้แต่งตัวเป่าบุญกินออกมาค่ะสั่ง
มันบ่แม่นป่าวุฒิจีนมันบ่แม่นป่าวุฒิจีน
แม่หยังค่ะสั่ง
สุดไหมสุดไหมสุดเวอร์วังอลังการ
ป้า สุดเวอร์มากอลังการ
น้อยน้อยน้อยเพิ่นบ่ปล่อยมือเพิ่นบ่ปล่อยมือ
เอา
อุกพอตายบ่หายเว้า แนวหลงมาเมียเขา มันอุกเอาในใจ
แฟนพันแท้
ลานางเอ้ย หัวเจ้ามีอายบ่เว้าเอาสนิทกันหลายเดี๋ยวจบมาแล้วใหม่ฟังใหม่เด้อเป็นเวลาให้กันก่อน เอาจักหน่อยนี่ละจักหน่อยนี่ละครับ
คือบ่
ก็เก็บไว้แล้วมันจงจักมา
เป็นหยัง
ลืมคือเก่าแหละ
มันบ่ได้ลืมกันยังมาแบ่งเวลาให้เล็กน้อยน้ำ
โอ้ ย กูจะอ่อนสุดแล้วเนาะ
ผู้เฒ่าเขาก็เบิ่งได้อยู่แล้วนี่เนี่ย
โอ้
โอ้
ชุดชุดนี้ชุดคู่ไม่ตัดให้
ย
คุ้มไหมไหน
เอาคู่ไม่ตัดชุดคู่ไม่เฮ็ดโชว์
คือบ่พวกว่า
คืออะไร
คืออย่าง
คืออะไรโคราช
อันนี้ก็แต่งตัวคือแดงกุหลาบเขาว่าอีหลีเหรอ
น้อย
ไม่อย่างพอ
กินเรียกเรียกระวังเรียก
มันบ่แม่นแนวหยอกเล่นแน่นอน พอเดี๋ยวพอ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 
เอากะหูว่าพอต้องจะหยอกถ้าไปหยอกพวกมันก็เตะปากพวกข่อยละตัว
มันยอมปวดว่าเตะสติบัน
ว่าว่าเตะย่างหน่อยจะกะหักเงินมุกข่อย
จะมาเตะเจ้าหา
รับเรื่องผาแดงนั่งไอปีนี้
เออปีนี้แล้วเรื่องผาแดงนั่งไง
ปีกายนี่มันวุ่นวาย
เออ
จบรายการเพลงเต้ยเต้ยเต้ยบัดเคลื่อนสอดแจ้ง
เออพี่น้องเอ้ย ปีนี้เปลี่ยนสคริปต์ใหม่หมด
แม่น
ปีกายนี่เอาตลกออกก้อนหัวหน้าเพราะตาตลก
ทุกปีทุกปีแหละทุกปีแหละ
เออนั่นละอันเพราะตาตลกเล่นแล้วเพราะตาหัวหน้าสิออกปั๊บคนเป็นปั๊บเลย
มันยังก่อน
เพราะตาตลกเล่นแล้วหัวหน้าสิออกคนนี่เกลี้ยงมิลิ้นเลยล่ะ
มือไหนน้อยมือไหนน้อยมือไหน
เอาสู้มือ
ปาดคือสั่งกล้าว่าแต่เป้าเป้าคือสั่งกล้าเป้าแท้
ถามบักปักเบิ้ง ถามบักปักเบิ้งน่ะ
ถามว่าเป้าเป้าแม่เป้าเป้า
แม่นครับ
น่ะ
ปักห้านี่ก็ไปน้ำเขาอาลาดวันนี้ บ่มีจักศาสตร์เลยเอาถามเป็นพอยูวี
นี่แหละพี่น้องเป็นยังไงเอาพวกข่อยออกอีกที่หลังมาที่นี่ปีนี้เห็นว่าออกมาพวกข่อยก็ไม่ได้คอยได้คนหัวพวกข่อยแจกโคโค
น้อย คนเบื่อคนนายแต่สกิปเก่าแฟนเพลงทักไปบอกว่าผู้ไทยมีแต่เดิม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  นู่นนี่นั่นต้องเตรียมปรับไปตั้งแต่รับไทย
มัน ว่ามันจะไหนกลับไปจังสันนิพาไอ้ไอ้
โอ้
ต้องขึ้นมาจากไหนเขาก็ไปจังสันนิ วัฒนธรรมของผู้ไทยขึ้นมาจะสิก็จะไปจังสี่
โอ้
มันไม่ต้องไปน้ำแนวไผ่ไม่ต้องห่วงโซเชียลห่วงด่าเอียงห่วงวัฒนธรรมผู้ไทยผู้นั้นคือผู้ไทย
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงเขียนมึงโขมไปผู้ใดมึงว่าการเนี้ย
เนี่ยกลัวบ่โอนเงินไป
อีปอบเอ้ยเขียนแต่เนี่ยแล้วมาลงน้ำหัวหน้า สัวซาไปเจ้าเที่ยว
คือจังซี่แฟนเพลงเพิ่นตำหนิมาว่าแนวเดือ